ค่ะหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวนะคะ เดินทาง กลับสีกอนะคะ ส่วนแม่ออฟเดี๋ยวจะแวะเยี่ยมยายอุ่นที่ โรงพยาบาลดงหลวงนะคะ ส่วนพี่ๆก็จะไปไหว้ พญาศรีตนคราชนะคะ ที่นครพนมต่อ แล้วก็ค่อย ไป ที่กกอกนะคะ อาอีจะเมาเลยบอ จะเมาเจ็ดห้าศูนย์เลยบอ
ตีไปเรียบร้อยแล้วซื้อ
ได้กี่ใบแล้วทำไมนั่งแผงจังเลย
ห้าร้อยครับผม
ป๊า ด
เราเป็นพ่อค้าหวยเก่าอยู่แล้วไงเออ
โอ้แล้วมาไล่ขายให้เพื่อนบ่
โอ้ยเราถ้าเราไลฟ์ขายนะ
หมดแผงแน่เลย
เออแป๊บเดียวหมด
แม่ค้าจะให้รางวัลอะไรนี่
ก็ถูกกับเจ้ากี่รอบสามรอบ
แม่นบอก
สามตัวเดี๋ยว
โอ้เหรอ
แล้วก็สองตัว
โอ้ยคือเฮงแท้ล่ะ ฮะป้าใหญ่ ป้าใหญ่คือเฮงแท้ล่ะ
เอามาขายใหม่อีก
โอ้บอกเอาแล้ว ถูกเจ้าถูกอยู่คนเดียวคนอื่นเขาบ่ถูกคนอื่นเขาซื้อเป็นหมื่นบ่ถูก
อืมเดี๋ยวค่อยไม่ขอ
เอาโคตรฟันดีเนาะ
ค่อยไม่ขอซื้อกับเจ้าแล้วต่อไป
ตรงนี้ปั๊บผมเลี้ยวซ้ายออกจากหน้าโรงแรมเพราะผมเลี้ยวซ้ายก็วนหาก็ไปเจอปั๊มสักทีวนกลับมาวนกลับมามาจะถึงโรงแรมแล้วปั๊มอยู่ข้างขวาโรงแรมเนี่ย
<laughs>
ปั๊มปั๊มยังอยู่ข้างขวาโรงแรมเนี่ยปั๊มนกนกนกเอี้ยงอ่ะอยู่ข้างขวาข้างขวาโรงแรมเนี่ยขวามือของโรงแรมเนี่ยเออ
อื ม
อ่าแล้วแล้วผมก็ซื้อมาสองขวดซื้อน้ำกันมาสองขวดเติมไปเสร็จเรียบร้อยเลยเติมไปหนึ่งขวดเหลืออีกหนึ่งขวดเอาไปเก็บไว้หลังรถไอ้ไอ้ที่เก็บนั่นแหละมีน้ำกันอยู่ในหลังรถอีกหนึ่งขวด
แสดงว่า
<laughs>
แสดงว่าไม่ซื้อก็ได้วะ
เพราะ
ไม่
เพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนที่จะต้องมีจะต้องมีไอ้นี่ไงมี
เตรียมไว้ใช่ไหม
เออมีมันต้องมีอะไรเตรียมไว้ตลอดไงเออแล้วผมไม่ดูว่ามันมีอะไรอยู่ในรถเออพอเติมเสร็จเรียบร้อยเติมไปขวดนึงเอาเก็บไว้ขวดนะเก็บไว้สำรองขวดนึงพอเปิดพอเปิดไอ้นั่นป๊อปนะ
ซื้อนั่นหน่อย
เออน้ำกันอยู่ในรถขวดนึง
อิสระซื้อทะเบียนรถเจ้าไว้หน่อยเด้อ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วใช่ไหม
มามามาเอาของเก็บ
ไปเก็บของแล้วก็เดินทางไปที่ นครพนมต่อ
ผมให้ดูว่าเออผมมีน้ำกันอยู่ในหลังรถผมจริงนะ
อืม โอ้สองเจ็ดหนึ่งห้าเนาะ
นี่ นี่นะ อันนี้หลังรถนะ นี่นี่นี่น้ำกันอยู่นี่ นี่น้ำกันอยู่นี่ขวดนึง
ไหนน้ำกัน
นี่
โอ้
นี่นี่อยู่นี่ขวดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมขวดเบลเลอร์เลยเห็นไหม
ย ก็นั่นแหละ
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ขวดที่ไอ้ขวดที่เติมแล้วเหลือเนี่ยอยู่นี่
หาปั๊มน้ำมันก็ไม่เจออีก
โอ้ย
พอเจอแล้วอยู่ใกล้ๆที่พักนี่ใช่ไหม
เออปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆที่พักนี่แหละ เออ เดี๋ยวเดินในพญาสัน
ใช่ไปพญาสตะนาคราช เดี๋ยวเจอกันที่กกอกนะคะ
แล้วไปเก็บผักหวานรอด้วยกับหน่อไม้
อิสระจะกิน
แกงหวายเนาะ
จะกินไหมผักหวานนะ
แรงนี้แกงหวาย แรงนี้แกงหวาย
หวาย
แกงไว้ใส่ผักหวานบ่
แมน
ต้มไก่ใส่โออิชิ
ต้มไก่ใส่โออิชิโอเคแกงหวายใส่ผักหวาย
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ
ถามกันทั้งวันน่ะล่ะ
เดี๋ยวไปแวะเยี่ยมยายอุ่นก่อน
ตำกุ้งฝอยอ่ะ
โอเค
กุ้งฝอยบ่
แมน
ก้อยกุ้งแล้วก็ป่นกุ้งของพี่
ใส่มะกอก ใส่มะกอกบ่
ใส่มะกอกแม่แล้วมะเงกมะเงกใส่มะเงก
ใส่มะงิกเออ
อ่าฮะ
โอเค
แล้วยายจิ๋มกินอะไร
สี่เมนู
เดินทางปลอดภัย
ป่นกุ้งกับพี่เนาะ
สี่เมนูห้าเมนู
นั่นแหละ
เออ
เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
ก็เมนูหลักเลยก็คือเอ่อตำกุ้งใส่มะกอกตำกุ้งใส่มะเงกกับต้มไก่ใส่โออิชิ
ต้ม อืม
อันนี้สดใช่ไหม
อันนี้
สดใช่ไหมตามกุ้งหั่นนะ
ฮะ
สดสด
กุ้งสด
สดตัว
สด
สดแล้ว
แล้วจะแวะเอาอยู่บ้านต้องนะสด
อืม
มีทางน้ำแข็งอยู่
นึกว่าจะไปซ่อนรอบ่
ครัวปิ้ง
อ๋อถังน้ำแข็งมีเนาะ
อิสระ
มีอยู่รถ
ก็นั่นแหละกระถางน้ำแข็งอยู่ในรถไง
เออเออ นี่นะคะ แวะ เซลฟี่ซะหน่อย ไม่ได้มานานแล้วนะคะ เอฟ ซี รับลมหนาว อากาศเย็นมาก ภูพานน้อย โอ้เฟื่องฟ้ากำลังงามเนาะ ขนาดลงมานี่ก็ยังลมเย็นมากเลยนะคะนี่ โอ้ โอ้ อันนี้อะไรเขาเรียกนี่ เอฟ ซี อนุสรณ์สถานตรงป้ายก้อนหินใหญ่นะคะ โอ้โห ภูพานน้อยนาแก ถ้าเราเรียกเนาะ เฟื่องฟ้าสีม่วงก็เยอะเลยค่ะ โอ้ อนุสรณ์สถานแห่งความสงบภูพานน้อย สวยนะนี่ ก้อนหินธรรมชาติมาก เดี๋ยวเราลงไปนี่ก็ดงหลวงใช่ไหมพ่อนิ่ม
แมน
อันนี้เขาเอิ้นอะไรนี่
ฮะ ปืนใหญ่
แม่นบ่
เออ
โอ้
อันนั้นนะพันมียังเขาเรียกว่าเหมือนลูกปืนใหญ่นะ
โอ้
เป็นจุดตั้งเขาอัน
จุดตั้ง
สู้รบกันสมัยก่อน
สมัยแต่ก่อนเนาะ ตรงนี้เนาะ
เป็นจุดยุทธศาสตร์นะ
ยุทธศาสตร์ โอ้ ออกตลอด ดอกเฟื่องฟ้านะคะนี่ เราก็จะลงไปนี่นะคะ เอฟ ซี ลงเขาไปนี่นะคะ
เขาไปพูดนะ
ลงเขาไปอีก ดงหลวงนะเท่าไหร่นี่ ห้อย มันแม่นอยู่บ่ดงหลวงนะร้อยกว่าโลนะ
ไม่แม่ถึงร้อยแล้วเนาะ
<laughs> อันนี้เขาเขียนว่าดงหลวงร้อยสี่โลว่ะสัน
หมายเลขหมายเลข
หมายเลขบ่
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
<laughs> นึกว่าร้อยแล้วค่อยก็เปิ้ลจะตกใจละเนาะ
หมายเลขถนน
อ๋อ
สายสี่
ไม่ใช่ระยะทางเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อนะคะเห็นว่ายายอุ่นก็มาที่โรงพยาบาล
ลงหลวงแล้ว
ดงหลวงแล้วก็เลยจะไปแวะเยี่ยมแล้วก็กลับบ้านกันนะคะกลับก่อนอิสระ
อ้าว
นี่นะคะมาถึงโรงพยาบาลดงหลวงแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็ไปหายายอุ่นกันนะคะว่า อยู่ห้องไหนกันเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเดินหากันก่อนโอ้เพิ่นมาคลอดลูกอันนั้น นี่นะคะพ่อนิ่มก็เอาซื้อนมนะคะนมเปรี้ยวนม เล็กตะซอยงาดำอะไรพวกนี้แหละนะคะ เอฟ ซี แคลเซียมสูง นี่นะคะสวยมากเลยกระบองเพชร
ฉันเอาหูแล้วก็พอเนาะ
นี่นะคะมาเยี่ยมยายอุ่นแล้วค่ะ
อืม
นี่เอาไว้ไหนแม่ยายอุ่นนะเออเอาไว้ตรงโต๊ะละมีนมมาฝากยายเด้อนมเปรี้ยวนมไอ้นี่
เออขอบคุณหลายๆ เมื่อวานนี้เขาอ่อนกันมาเขาไม่พบมา
เพิ่มมา
เขาไม่พบมา
โอ้
ให้บุง
ผู้ใหญ่
แข็งแรงแล้วเนาะใครแน่แล้วได้นี่
ใครแน่นะกินข้าวต้มมาเลยเออก็แล้วเบา
อืม
ผู้ใดมาเฝ้า
จะกิน อีติ้งจะไปที่รู้แล้ว
มันอยู่แถวนอกละมา
เออ จะกิน
แข็งแรงแล้วนี่
จะกินมะฮุ่งชุกเขาย่างอะไรแห้งอะ
โอ้ยคนก็ไม่ได้เอามา
อืม ตอนละ
เดี๋ยวกลับไปกินบ้านเรากี่มื้อจะได้กลับนี่
ก็ จักแล้วระวังหาอย่าหาซื้อพันยังอยู่อีกกระปุกหนึ่ง
โอ้
ที่เข้าได้หลาย
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วอีกวันนาน
ถ้ารู้กินข้าวหลายๆพัดเลยเห็นข้าวต้มก็จะหักแล้ว แล้วก็ ขึ้นอยู่กินน้ำแกงหน่อไม้โอ้ยคนละได้แห้งเลยว่ะ
โอ้ยคือจะกินหลายอย่างแล้วเนาะมาอยู่โรงพยาบาลนาน
เออ
ยายมาอยู่มุกกี่วันมานี่อีก
ไปอยู่มุกนะสามคืนก็มาอยู่นี่นะสองคืนนี่แล้ว
โอ้ เดี๋ยวก็ได้มือแล้วนี่เพิ่นซื้อยาห้าซื้อแล้วก็ได้มือแล้วเนาะ
อืมอย่าหาซื้อตลอด
อืม
ปะกับผม
โอ้ขมจะมีสบายละฮะนะปะขมอืม
อืม นั่นละปะกับผม มีพวกว่าคำซื้ออย่าหาซื้อ
อุ่มเออแม่นนั่นละ
จักปีแล้วยายอุ่น
จักปีแล้วเจ้า
เจ็ดสิบสี่
โอ้แข็งแรงแข็งแรง
หกเจ็ดสี่
อืมเจ็ดสิบสี่ไม่ห้าวอันนั้นโดไอหาพันแปดสิบครับ
อืมเพิ่นยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ได้ปู่
เออไปยองยองอยู่
แล้วสามสิบเอ็ดนี่ก็ผูกแขน
เออ
บอก เขาว่าปะกันเว้งว่ะ
เป็นบอกกับ
น่าดีแล้วเด้นี่
ปีใหม่
อืม
ไม่ได้เบลแล้ว
เว้ามีโอเว้ามีซัด
เออมันเป็นเหยเนาะยาย
เออเว้ามีซัดเขาบักบัดเว้า จักแล้วก็ก็คือว่ากันปกติคือเก่าอยู่
นั่งติ๋งเนาะมาเฝ้าเนาะ
เอออีติ่งแล้วมาเฝ้านะ
เออดีขึ้นเยอะแล้ว
มันอยู่นอกเลย
มันออกไปอยู่ข้างนอกเขาบอก
นะคะเราก็จะกลับ กกอกกันเลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ